ยอมรับบวกแก้ไข ยอมรับว่าเราเคยเป็นคนที่ทำผิดพลาด ยอมรับว่าเราเคยอ่อนแอ ยอมรับว่าเราเคยท้อแท้ ยอมรับว่าเราเคยใจอ่อน ยอมรับว่าเราเคยเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้น การยอมรับไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณดูอ่อนแอหรือดูแย่ แต่การยอมรับเป็นการบ่งบอกว่าคุณจะก้าวไปสู่การแก้ไขและพัฒนา ถ้าลูกเลือกจะไม่ยอมรับไม่อะขอโทษนะคะ ยกตัวอย่างครูทำธุรกิจอันเดิมไม่สำเร็จ แต่ก็กล่าวโทษเศรษฐกิจบ้านเมืองกล่าวโทษทุกคน แต่ไม่ยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองคุณจะไม่เกิดการแก้ไข ยอมรับมันแล้วแก้ไขนะลูกนะ เราจะพัฒนาขึ้นเราจะแกร่งมากกว่าเดิม โอเคไหมคะ ถ้าวันนี้หนูกำลังติดขัดโอ้โห energy ดีหมดแล้วแต่หนูไม่เรียนรู้ข้อผิดพลาด หนูพลังงานดีผลสุดท้ายหนูไปทำเหมือนเดิมจริงไหมข้างในหนูดีมากเลยกลับไปที่สมการเดิม ความคิดทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก อารมณ์ความรู้สึกทำให้เกิดการลงมือทำไอ้ความคิดดีแล้ว อารมณ์ความรู้สึกดีแล้ว แต่การลงมือทำทำไม่ถูกอ่ะทำเหมือนเดิมอ่ะมันจะได้ผลลัพธ์ใหม่ไหมไม่ได้ การลงมือทำต้องเป็นการลงมือทำที่ถูกต้องมาก่อนถูกใจ ผลลัพธ์มันถึงจะได้ เราคิดดีอารมณ์ดีแต่ทำผิดอ่ะ ผลลัพธ์มันก็ไม่ work
ทุนไม่มีทางมีเพียงหัวใจที่ยังไม่ยอมแพ้ เสียงรอบตัวบอกว่าอย่าทำแต่ฉันเลือกฟัง